สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ เอา แล้วแล้วพี่น้อง
มา
นะครับ เมื่อกี้รอเชฟ
พอดี
เชฟตาวินพี่น้องนะครับ ตาวินเพิ่นเป็นคนเหนือเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพิ่นเฮ็ด
ปลาราดพริก
เจแล้วทอดแล้ว เลยรอตาวินทำน้ำราดพี่น้อง นี่ครับ โอ้ ปลาราดพริก ปลาเจเบิ่งถ้วยเจท่านผู้ชม <laughs> ใส่เจยกให้เอฟซีเบิ่งด้วย ถ้วยก็เจ
ถ้วยประจำตำแหน่ง
ถ้วยประจำตำแหน่ง ถ้วยทอง
ถ้วยทอง
<laughs> มากินข้าวแลงนำกันพี่น้องครับ
มาค่ะ
ค่ำคืนวันที่ 19 มิถุนายน 2567 เมื่อกี้นะครับ เจเพิ่นทำเมนูนะครับ ก็เลยบ่ได้ถ่ายเบิ่งตอนแล้ว แม่น มันโดน
มันโดน
มากินนำกัน ปลาราดพริกนะครับ น้ำพริกกะปิกับผักรวมผักเยอะๆนะพี่น้องเนาะ มีสองจานมาดิพี่น้อง
แต่ว่าคันบ่าวเฒ่าลงคลิปคนสิทัก ป๊าด เฮ็ดแนวกินหยังก็ดอก
เหลือซุมื้อ
เหลือซุมื้อ
เอา
มักเฮ็ด
บ่แม่นว่าตั้งเฮ็ดทายที่พี่น้อง
บ่
เฮ็ดหลายจังสิซุมื้อ เหลือซุมื้อพี่น้อง
แม่น
เพราะว่าอยู่บ้านเจจะทำน้อยไม่เป็น
บ่เฮ็ด
เอฟซีเพิ่นจะว่าป๊าดจะบ่ให้อ้วนจังได๋ท่านผู้ชม
แม่น
แล้วพี่น้อง คลิปนี้นะพี่น้องมาถ่ายให้เบิ่งนะครับ บ่าวเฒ่าจะลงเพราะว่าปู่ศรีสะเกษนัดบ่าวเฒ่าไว้ 3 ทุ่ม
โอ้ 3 ทุ่ม
แม่นครับ ค่ะ ปู่ศรีสะเกษนัดบ่าวเฒ่าไว้ 3 ทุ่ม ก็เลยกินข้าวก่อนนะครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมานี่ของเพิ่นท่านผู้ชม อันไหนเจ๊
ค่าอ่อน
ค่าป้าด
คนมีค่า
คนมีค่า คนมีค่า นี่ครับ งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม ปู่ศรีสะเกษนะครับ วิ่งบน 9 กับ 0 นะครับ มา 0 นะครับท่านผู้ชมเด้อ นับวิ่งล่าง 5 กับ 1 มา 1 เลขวิ่งนี่ เข้าแทบทุกงวดนะครับ ถือว่าเข้าทุกงวดได้ แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะพี่น้องเนาะ เลขเด่นเข้าเฮาก็ว่าเข้านะครับ เลขจับคู่บ่เข้าก็ว่าบ่เข้านะครับ งวดที่ผ่านมาเลขเด่นกับเข้า เลขเด่นกับแม่นนะครับ เลขเด่นเลขวิ่งถือว่ามาแทบทุกงวดพี่น้องนะครับผม แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะ ผู้ใดมีเลขติดหรือเลขประกบแม่นๆ ก็มาจับใส่เลขวิ่งเลขเด่นของปู่ศรีสะเกษ เอา บ่าวเฒ่าตักข้าวแล้วพี่น้อง กินข้าวเจ้าช่วงนี้ลดน้ำตาลนะครับ น้ำตาลหลายกินข้าวเจ้า เรียกว่าเจเมนูไทย แต่ว่านี้ป๊าดพี่น้อง ฝีมือตะวินเฮ็ดน้ำราดพี่น้อง ปลาราดพริก เจแล้วเป็นคนทอด
ทอด
นะครับ อันนี้เชฟจากทางเหนือนะครับ ตะวินนะครับ เราเฮ็ดติดหวานน้อยๆพี่น้อง หวานบ่หลาย แซ่บ
กินพร้อมกันแต่บ่าวเฒ่ากินสุดท้ายหมู่ทุกมื้อทุกมื้อ
ถ่ายให้เอฟซีเบิ่งท่านผู้ชม เจแล้วก็จะได้ถ้วยประจำตำแหน่งเรานะครับ ถ้วยทอง
ค่ะ
<laughs> เอาพี่น้องกินข้าวก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวจังไปฟังปู่ศรีสะเกษนำกัน งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 นะครับ สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับผม คืนวันที่ 19 มิถุนายน 2567 นะครับ เวลาประมาณ 3 ทุ่มนะครับ จะว่างช่วงนี้นะครับ ปู่นัดไว้ช่วงนี้นะครับผม บ่าวเฒ่าก็จะว่างช่วงนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าช่วงกลางวันบ่าวเฒ่าก็ไปมืดมือพี่น้อง กลับมาช่วงค่ำนะครับผม กลับไปถ่ายอยู่บ้านเจลอตเตอรี่นะครับ ยามมื้อคืนก็เจอกันนะครับ ก็จะลงคลิปให้ FC ตอนเช้าวันที่ 20 มิถุนายน 2567 นะครับผม ตอนนี้ปู่อยู่ในสายแล้ว ปู่ศรีสะเกษ เลขวิ่งเลขเด่น มาทุกงวดพี่น้องนะครับ จับคู่งวดเข้างวดหลุดนะครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 ปู่ว่าได้แล้วนะครับ หาผู้ใดอยากเอาไปหานะครับ หยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่นะพี่น้องเนาะ เป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ไปหาลอตเตอรี่หาสลากกินแบ่งนะพี่น้อง กราบนมัสการครับปู่
เจริญพร
ครับ งวดที่ผ่านมา มาแต่เลขวิ่งเนาะปู่เนาะ
แม่น
เลขวิ่งนี่ อุ้ย มาแทบสู่งวดเนาะปู่เนาะ
ครับ
แต่ว่าจับคู่กับงวดเข้างวดหลุดเนาะปู่เนาะ
จับคู่นี่บ่ค่อยเข้า จับคู่นี่หลุด
ครับ เอา ปู่อยู่วัดนี่กำลังสร้างศาลาบ่ปู่ เห็นปู่ส่งวิดีโอมาให้บ่าวเฒ่า
ใช่แล้ว กำลังเริ่มสร้างศาลา
เริ่มสร้างศาลา
เริ่มทำ
ครับ
ใช่ ศาลาการเปรียญ ศาลาใหญ่
ครับ นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนะครับ บ่าวเฒ่าก็จะได้ร่วมนะครับ ร่วมทำบุญกับปู่นำพี่น้อง ร่วมสร้างศาลา เอาปู่ หา FC เพิ่นอยากทำบุญนำปู่นี่ โทรไปหาปู่ได้บ่หรือจังใด
โทรมาได้ครับ
เบอร์ใดปู่
061
ครับ
708
ครับ
8307
ครับท่านผู้ชมนะครับ ใผอยากร่วมสร้างศาลานะครับผม เพราะว่าปู่กะส่งมาให้บ่าวเฒ่าเบิ่งอยู่ อยู่ในนี่พี่น้อง อยู่ในโทรศัพท์นะครับผม บ่าวเฒ่าก็จะร่วมนะครับ เดี๋ยวร่วมทำบุญนำปู่นำนะครับท่านผู้ชม เอานะครับ งวดนี้ได้แล้วเนาะปู่
ได้แล้วครับ
ได้แล้วเนาะ
ครับ เอาแต่ตัวเน้นไปเลยเนาะ
เอาเลยครับปู่ เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม บ่ได้เดินทางไปหาปู่ เดี๋ยวมีโอกาสกันท่านผู้ชม สามตัวแตก <laughs> เดี๋ยวไปหาเด้อปู่เด้อ
ครับ
เดี๋ยวไปถ่ายให้เบิ่งพี่น้องนะครับ ไปถ่ายอยู่วัดปู่ให้เบิ่งนะครับ ว่าปู่สร้างหยังแน่นะครับ เดี๋ยวไปหาปู่สามตัวกันเด้อปู่เด้อ แต่ว่ากับโบแน่หรอกท่านผู้ชมมีโอกาสก็จะไปกราบนมัสการปูนะครับ เพราะว่า FC ได้ยินแต่เสียงในโทรศัพท์นะปูเนาะ
ครับ
เดี๋ยวพาไป ให้ไปหาอยู่ตัวตัวปู
ครับ
ให้ไปหาได้เนาะปูเนาะ
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่ปูอ่ะ <laughs> เอาบ่าวเฒ่า
ถ้าเบิ่งเดี๋ยว FC หาว่าปู่นี่ อันตัวบ่มาเบิ่งให้บ่าวเฒ่ามาทายให้
มิด
FC เบิ่งว่าสร้างอีหลีหรือบ่อีหลี
ครับ เอานะครับท่านผู้ชม รอก่อนนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะพาไปหาปูเอาปูงวดวันที่1กรกฎาคม2567ครับปู วิ่งบน
อ้าว วิ่งบอล5กับ7
วิ่งบน5กับ7ครับ
เด่นที่7
เด่นที่7ครับปู
ครับ จับคู่3ตัว
ครับ
974
974ครับ
5ไอ้950
950โอ้คือ50มาอีกแล้วตัวปูเนี่ย ครับ
วงกลมไปที่974
วงกลมไปที่974ครับผม
2ตัว
ครับ
74
ครับ
75
74 75
79
79
ตัวรอง
ครับ
05
บ่แม่นหาศูนย์บ่ปู05หรือ50
05
05ครับ
แล้วก็52
ครับ52
58
ครับ
ถ้าเบิ้ลมาก็7755
ครับ52 58
จบ
ครับ
ครับ
โอ้คือหลายเทละปูมีเบิ้ลพร้อมบ่
ถ้ามันจะมาเบิ้ลก็7755คืออันนี้กันไว้เฉยๆแต่ตัวหลักจริงๆอ่ะให้จับเอาแค่74เนี่ย
ครับ ครับ
74ตัวนี้คือให้ FC เขาดูไว้เฉยๆแต่74เนี่ยตัวเด่นที่สุด
ครับ ครับ74ตัวเด่นที่สุด
ครับ
โอ้จับให้8คู่เลยบ่ปู
ครับ
แต่ว่า
ไอ้พวกนี้ไม่เอาก็ได้เอาแค่ไอ้74 75 79
74 75 79และก็05
9
05
05
ครับ ปู่ให้วงกลมที่ 974
ครับ
สองตัว
สอง วงกลมที่ 74
วงกลมที่ 74
ครับ เม็ดเดียว
ครับ เม็ดเดียว
ครับ ทีนี้ล่าง
950 นี่เป็นตัวรองใช่ไหมปู่
ตัวรองครับ
ครับ วิ่งล่าง
วิ่งล่าง 2 กับ 3
วิ่งล่าง 2 กับ 3 ครับ
เด่นที่ 2
เด่นที่ 2 ครับ
ครับ อันนี้มันจะหลายคู่หน่อยนะ
มีจักคู่ครับปู่ เอาเน้นๆ ให้
มีแปดคู่
โอ้ ครับ บ่ได้คัดให้เน้นๆ บ่ปู่
คัดเน้นๆ ก็มี 92
92
72
72
62 แค่นี้
62
ตัวเน้น
ถ้าเต็ม ครับ ถ้าเต็มชุด มีตัวไหนอีกปู่
ชุดกันก็จะมี 82
82
03
03
43
43
53
53
83
83 โอ้ แปดคู่
ครับ
โอ้ งวดที่แล้วนี่ให้น้อยนะปู่ ครับ
ใช่ แต่ให้ FC มองไปที่ตัวเน้นอยู่สามหาง
ให้วงตัวไหน
92
ให้วงตัวไหนปู่
วง 92
92
72
72 นี่ก็วงเหรอ หรือยังไงปู่
วงครับ
92 62 72 62 เน้น
ครับผม
เน้นสามคู่นี้
เน้นสามคู่เนี้ยล่าง
ถ้าเอาแค่สามคู่นี้ 82 03 43 53 83 นี่คือเป็นตัวรอง ครับ ถ้าผู้ใดบ่มักก็ได้
ครับ
ครับ เอาท่านผู้ชมมาเบิ่งนำกัน ชมแคปหน้าจอ นี่ปู่อยู่ในสายนะ ปู่ศรีสะเกษ งวดที่ผ่านมานะครับผม วิ่งบน 9 กับ 0 มา 0 มา 04 จับคู่ไม่เข้า วิ่งล่าง 5 กับ 1 มา 31 นะครับ ปู่เน้นไป 51 พี่น้องนะครับ มาแต่เลขวิ่งจับคู่บ่เข้า เอา งวดนี้ วิ่งบน 5 กับ 7 บ่ปู่
วิ่ง 5 กับ 7
เด่นที่ 7
ครับ
ถ้าผู้ใดมักหางเดียวตัวเดียวคือ 974
ครับผม
ผู้ใดพี่น้องอาจจะหลายคู่แน่ แต่ว่าถ้าใครชอบน้อยๆ คือเอา 974 เอา 74 แค่นั้นนะครับ
ครับ
ตัวรองคือ 950 นะครับ
ครับ
เต็มชุดบน 74 75 79 นะครับ 05 52 58 นะครับผม แล้วก็เบิ้ลคือ 77 กับ 55 แต่ว่าบ่าวเฒ่านี่ครับ งงว่าปู่ให้ 950 ปู่คือจับ 05 คือบ่จับ 50 หลัก 5 ให้ 52 58 แต่ 50 ให้ 05
แต่ล่างถ้า FC ไม่เอาหมดคือตัวเน้นที่สุดคือ 62 นะ
ครับ เอาท่านผู้ชมล่างวิ่ง 2 กับ 3 เด่นที่ 2 ครับผม 92 72 62 ปูว่าเอาแค่ 3 คู่นี่นะครับ 82 03 43 53 83 นี่เป็นตัวรอง เอาน้อยคู่เอาแค่ 3 คู่ท่านผู้ชมไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้ 92 72 62 นะครับ แคปหน้าจอ บนเน้นชุดเดียว 74 บ่มีตัวรองบ่ปูบนเนี่ย
ตัวรองบนบ่
ครับ
ก็ 75
เน้นที่ 7 คือ 74 กับ 75 เอาท่านผู้ชม
ครับ
74 กับ 75 แค่นั้นนะครับ แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับผม เน้นตัวไหนก็ปู
62
ปูว่าล่างนี่เน้นไปที่ 62 92 72 เน้นที่ 62
ครับ
มั่นใจ 62 เลยบ่ปู
มั่นใจ 62 วันนี้
ครับ งวดนี้จับให้บ่าวเฒ่าเต็มสูตรเลยบ่ปูนี่
ครับ อันนี้คือชุดเต็มไง
<laughs> งวดที่แล้วนี่ให้บ่าวเฒ่าแค่สามคู่เท่านี้ล่าง 51 50 15
ใช่ มันคือดึงออกแล้วไง
อันนี้ท่านได้ดึง
ถ้าข้างบนเนี่ย ถ้าดึงออกไม่เอาชุดเต็มเนี่ยก็จะได้แค่ 74 กับ 75 แค่นั้น
ท่านผู้ชม ชุดบนถ้าใครชอบน้อยคู่เอาแค่ 74 75 ชุดล่างเนี่ยปู
ครับ
ชุดล่างเนี่ย
ชุดล่างเนี่ย ถ้ารวมไอ้ตัดออกให้ใช่ไหม
ครับ
จะเหลือแค่ 62 กับ 72 แค่นั้น
62 กับ 72 แค่นั้น ท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
ล่าง
แต่เน้น
บน
62
ล่างเน้นๆ 62 พี่น้อง หาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับ ชุดล่าง ครับ ถ้าเน้นๆ คือ 62 กับ 72 ครับ ชุดบน
ครับ
75 กับ 74 <coughs> เอานะครับ บ่าวเฒ่าก็จะรบกวนส่ำนี้แหละครับปู
ครับ
ครับ
เจริญพร
สาธุ
ขอให้ร่ำๆ รวยๆ
สาธุครับปู นะครับท่านผู้ชม ปูเพิ่นย้ำเลยเด้อพี่น้องเด้อ ให้ชุดเต็มพี่น้อง แต่ว่าชุดบนถ้าเน้นคือ 974 นะครับ สองตัว 74 กับ 75 แค่นั้น ชุดล่างนะครับผม สามคู่ 92 72 62 ถ้าให้เน้นๆ เลยคือปู่บอกว่า 62 หาสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้ 62 กับ 72 นะครับผม ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนนะครับผม พ้อกันคลิปหน้า แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ